ตอนนี้เราต้องเข้าไมโตติกใช่ไหมไมโตติกก็คือ
ได้เรื่องเดียว
มี cyclin มี cyclin อะไร cyclin ตัวสุดท้าย cyclin อะไร cyclin อะไรจ๊ะ
M
cyclin B
อืม
cyclin ตัวสุดท้าย
M แล้ว M แล้ว
cyclin B กับ CDK 1ใช่ไหม
อือฮึ
เป็น mitotic CDK ไอตัวเนี้ย cyclin B อ่ะ สร้างมา ค่อยๆสะสมใน S phase เนาะ
อือฮึ
ค่อยๆสะสมใน S phase ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ จะให้ยังไม่ต้องดูกราฟหรอก <laughs> สะสมที่ S phase มาเรื่อยๆ พอถึงช่วงไมโอซิสใช่ไหม
อืม
ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นสูงสุดเลยเนาะ เพราะว่าเป็นพอถึงหน้าที่ของมันแล้วที่มันต้องทำใช่ไหม
อ๋อ
แต่ว่ามันยังถึงมันมี complex แล้ว แต่ว่าก็ยังทำงานไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่ามันมีตัวยับยั้งอยู่
อืม
ต้องไปปลดไอ้ตัวนี้ออกก่อน
อืม
ตัวนี้ก็คือ ตัวยับยั้งมันก็คือ V1
V1
โปรตีน V1 kinase
อืม
เป็นตัวยับยั้ง
อีตัวนี้
เป็นตัวยับยั้ง mitotic
อืม
cyclin เอ้ย mitotic CDK ใช่
EV1 เนี่ย EV1 เนี่ยมันยับยั้งคนนี้ไว้
ยังไมโตติก
ใช่
อืม
แล้วทำไมไคเนสถึงไปยับยั้งอ่ะทั้งที่ไคเนสมันจะกระตุ้น
เพราะว่า คือ CDK อ่ะ
ยับยั้งอะไรนะ ยับยั้งไมโตติก
จำได้ไหมว่าแบบมันจะมีมันถ้ามันจะไปเติมฟอสเฟตที่ CDK ใช่ไหม มันจะมีกระสองกระบวนการก็คือ ไม่กระตุ้นก็ยับยั้ง
อืม
ถึงเราจะเติมฟอสเฟต ถึงเราจะเติมฟอสเฟตไปใช่ไหม แต่ว่าตรงเนี้ยเจาะจงที่ตำแหน่งการเติม ตรงเนี้ยเจาะจงที่ตำแหน่งการเติมก็คือไทโรซีนที่15เอ้ย เออถูกแล้วเออถูกแล้ว
อืม
ไทโรซีนที่15กับทรีโอนีนที่14ตัว V1 kinase ตัวนี้ไปเติมที่ตำแหน่ง2ตัวนี้เนาะ
อือฮึ
ทำให้ CDK ตัวนี้ถูกยับยั้งไว้ ไม่กระตุ้นตัวอันนี้จะกลับกันนิดนึงก็คือถ้า V1 ไปเติมไคเนสให้2ตำแหน่งนี้
อือหือ
ตัวนี้จะ act เป็น in จะเป็น inactive ก็คือตัวนี้ก็จะทำงานไม่ได้
อือหือ
ก็เลยเรียกตัวนี้ว่ามันเป็นตัวยับยั้งมัน ถึงมันจะเป็นไคเนสก็ตาม
อืม
ก็คือการเติมฟอสเฟตมีอยู่2อย่างก็คือไม่ยับยั้งก็กระตุ้น แต่ในตัวนี้ทำหน้าที่เป็นตัวยับยั้ง
อืมสไลด์ไม่เหมือนกัน ทำไมอันนี้เป็น15กับ15แต่นั้นเป็น15กับ14
เขาก็15กับ14นะ
อีก 14
เออ เอ้า <laughs> นุ่นเอามาจากไหน
sorry นะ P&M
อ๋อไม่ได้
มันมีสองสไลด์นี่
รุ่นนี้ต้องการ
มันมีสองสไลด์นี่14ข้างบน15อยู่ข้างล่าง
เอาเหรอ
เอาเหรอ ใช่ไหม
อ้าวชิบหาย
ใช่ไหม
เออ ใช่ข้างบนอ่ะ 14กับ15
เออ
14ข้างบนอ่ะ10เอ้ยข้างล่างอ่ะ15กับ15
อืมอืม
แล้วมันแตกต่างกันยังไง15กับ 14
เออ
15กับตรงนี้เหรอ ตำแหน่งตรงนี้เหรอ
อือฮึ สมมติไปเติมไคเนสใส่สองอันนี้ก็คือจะ inactive
ก็คือมันเป็น ตำแหน่งบน CDK เนี่ยแหละ
อืม
มันเป็นตำแหน่งที่ V1 ตัวนี้ไปเติมฟอสเฟตที่สองตำแหน่งนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าจะทำหน้าที่ในการยับยั้ง
อ่าไปเติมฟอสเฟต
อืม
อืม
ตัว P คือฟอสเฟตอ๋อก็คือไปเติมฟอสเฟต
ง่ายๆ complex ตรงนี้ทำงานได้แต่มีการเติมฟอสเฟตเข้ามาก็เลยทำให้เกิด
ใช่ก็คือ
การยับยั้ง
การยับยั้ง
ไอ้ mitotic CDK ใช่ไหม
อ๋อ
ก็คือต้องประกอบด้วยสอง complex ถึงจะทำงานได้ใช่ไหม ตัวใดตัวหนึ่งยับยั้งทำงานไม่ได้แล้ว ถูกยับยั้งไว้ทำงานไม่ได้แล้ว
อืม
ตัวนี้ถูกยับยั้งไว้
ถ้า อืม
ที่เราตอนที่เราเข้าไมโตติกใช่ไหมไมโอซิสไมโตติก พอเกิดการพอมันตอนที่เขาบอกกราฟเนาะตอนที่มันจะเริ่ม วาดอีกก็ได้ สมมติอันนี้เป็นไมโทซิสตอนที่มันเข้าไมโทซิสเนาะไอ cyclin B เนี่ยก็จะเริ่มก็จะสูงปรี๊ดขึ้นมาเลยใช่ไหมตรงนี้เนาะเพราะว่าเป็นส่วนที่มันควบคุม
อืม
เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้สูงปรี๊ดขึ้นมา มันก็จะมาจับคู่กับ CDK1 เนาะ นี่เป็น CDK1 ได้เป็นไมโตติกใช่ไหม
อืม
เราจะได้ไมโตติกตรงนี้บางส่วนใช่ไหม เราจะได้ไมโตติกตรงนี้บางส่วนในการเข้าเนาะตัวไอ้ไมโตติกตัวนี้แหละ ตัวที่มีบางตัวที่มัน active ใช่ไหม มันจะไปกระตุ้น โปรตีนที่ชื่อว่า CDC 25 ไอตัว CDC 25 ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น phosphatase ก็คือ
อืมฮึ
ไปสลายฟอสเฟตที่ CDK ที่มันถูกเติมฟอสเฟตตอนนี้ที่มันเติมฟอสเฟตมันจะไม่ทำงานเนาะ ถ้ามันถูกสลายฟอสเฟตไปแล้ว มันก็จะทำงานได้
อืม
งงไหม
CDC 25
CDC 25 เป็น phosphatase
อืม อืม
ไปเติม เอ่ยไปสลายฟอสเฟตที่ 2ตำแหน่งนี้ทำให้ mitotic CDK ตัวนี้ทำงานได้ active
ห้าสิบสี่
รูป active ใช่
โอเค
แล้วก็ product ที่ได้จากตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะไปยับยั้งไอ้ V1 เหมือนกัน ก็คือ
อืมจบฟิน
มันจะทำให้ V1 ไม่สามารถไปเติมฟอสเฟตที่สองตำแหน่งนี้ให้มันกลับไปเป็น inactive ก็คือ product ตัวนี้ยับยั้งไอ้ตัวนี้ไม่ให้ไปยับยั้งตัวมันเองนั่นแหละ โอเคอันนี้ก็หน้านี้เหมือนกันเหมือนกับเมื่อกี้นี้
โอเค
อันนี้ข้ามเลยมาหน้านี้ ตรงนี้ชื่อโปรตีน น่าจะต้องจำนิดนึง ก็คืออันนี้เป็น ตอนนี้เราถึงการแบ่งเซลล์ใช่ไหม การแบ่งเซลล์ ไมโตติก การแบ่งเซลล์ไมโตติกปึ๊บ อันนี้เป็นนิวเคลียสเนาะ อันนี้เซลล์ ปึ๊บ เราต้องแบ่งนิวเคลียสใช่ไหม ปั๊บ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  เราต้องแบ่งนิวเคลียสแบบนี้เนาะอันนี้เป็นนิวเคลียส
ปั๊บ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  อืม
ไม่รู้เรื่องด้วย
อะไรเนี่ย
ต้องแบ่งแบบนี้ แต่ว่าเราต้องมีการสลายนิวเคลียสก่อนถึงเราจะแบ่งมันออกมาได้เนาะ
อืม
เราต้องมีการสลายนิวเคลียส
อืม
เอนไซม์ที่ทำการสลายนิวเคลียส คือตรงนิวเคลียสอาจจะมีตาข่ายเนาะที่เราเรียกว่าลามิน
ลามิน่า
ตรงนี้เป็นตาข่าย โอ้ยเจ็บคอ <laughs> เป็นตาข่ายที่ชื่อว่าลามิน แล้วก็มันจะมีการถูกสลายไป
มา
มาด้านนี้เลย ตรงนี้อันนี้คือ lamin lamin คือสีเขียวเนาะ ตรงนี้คือ nuclear pore ปึ๊บ สลายไป ต้องถูกสลายไป มันตรงนี้มันก็กระจัดกระจายใช่ไหม
ลามินใช่ไหมสลาย
ใช่
อืม
โอเค
lamin สลาย nuclear pore ก็สลายนะ เพราะว่าต้องสลายนิวเคลียสออกก่อน
อ๋อเหรอ
แล้วเราก็ค่อยมาประกอบกัน ประกอบใหม่เพื่อได้2เซลล์ ก็คือเหมือนการแบ่งนิวเคลียส
โอเค
รามินสลายอะไรนะ สลายนิวเคลียสเหรอ
สลายไม่ใช่
นิวเคลียร์พอ
คือนี่
สลายออกกำลัง
ชื่อตัวนี้เลย mitotic CDKS ใช่ไหม ทำให้เกิดการสลาย
อืม อ๋อ
นิวเคลียส ก็คือไอ้ตัวนี้ทำหน้าที่สลาย ลามินด้วยแล้วก็ทำหน้าที่สลาย
เขียวเขียว
nuclear pore ด้วย
นิวเคลียส
อืมนิวเคลียร์พอ
นิวเคลียส นิวเคลียส
ใช่ ตรงนี้สลายแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วเมื่
พอ
อถึง telophase telophase คืออะไร telophase ก็คือ telophase คือการแบ่งไซโทพลาสใช่ไหม telophase ป๊าบป๊าบตรงนี้นิวเคลียสก็จะสร้างขึ้นมาใหม่ให้เพื่อให้กลายเป็น2เซลล์ ตรงนี้คือการประกอบขึ้นใหม่ ของ telophase เป็นเซลล์แล้ว งงไหม งงไหมจ๊ะ
งงจัง
งงมากค่ะ
งงจ้ะ
เทโลอันนี้คือ การสลายนิวเคลียสใช่ไหม คือเราต้องการสลายเพื่อเราอยากได้นิวเคลียส2เซลล์ เพราะว่า
อืม
มันเป็นอย่างตอนแรกตอนนี้อันนี้มันเป็น anaphase เนาะ anaphase ก็คือเราดึง sister chromatid ออกแบบนี้ใช่ไหม เราต้องสลายนิวเคลียสเพื่อให้เราให้ได้เราเพื่อให้ได้เพื่อเราให้ได้
นิวเคลียสสองเซลล์
นิวเคลียส 2อัน Telophase telophase คือการทำอะไร telophase ก็คือการสลาย ไซโตพลาซึมก็คือการแบ่งเซลล์ให้เป็น2เซลล์แบบนี้ ก็เลยมีการประกอบนิวเคลียสขึ้นมาใหม่ เป็นของตัวมันเองของแต่ละเซลล์ งง งง
ได้สองเซลล์มันมีชื่อไหม
สองเซลล์ก็เป็นเซลล์ที่ได้แล้วที่เราได้ใหม่ก็เป็น daughter cell ที่เราสองอันนั้นอะที่อยู่สไลด์แรกอะใส่ขึ้นแรกเลย
อืม
เปิดให้ดู ปึ๊บ
ทำไมแรกๆเลยเหรอ
นี่
อืม
อันนี้คือ telophase ไหม เพราะว่าอันนี้คือแบ่งไซโทพลาซึมเป็นสองอันแล้วใช่ไหมนี่คืออะไรนี่คือ
อ๋อ อือฮึ
อันนี้คือโครมาติดเนาะ
อืม
ที่เราสลายนิวเคลียสเพราะว่าเราต้องเอาอีกสองตัวนี้ออกจากกัน เพื่อให้มันอยู่คนละเซลล์
เอามันแยกออกจากกัน
ถึงไหนแล้ว
ได้สองเซลล์
<laughs> อันไหนวะ อันนี้เนาะโอเค
ประกอบขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้นิวเคลียสสองเซลล์
ไม่ใช่
อันนี้แหละจบแล้วเนี่ย
อ๋อ
จบแล้วแค่นั้นแหละ
ฮะ จบแล้วเหรอ
ใช่ได้สองเซลล์แล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
ฮะ อะไรนะ
ดีมาก
ฮะ